สวัสดีค่ะทุกคน แบกเป้สะพายน้องหมาเที่ยวยุโรปแล้วก็ UK นะคะ เราบินจากประเทศไทยมาลงที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ เมืองอัมสเตอร์ดัมค่ะ จริงๆแล้วเป้าหมายแรกของเราเลยก็คือเราจะไปกันที่ Isle of Man นะคะ ไม่รู้ว่ามีเพื่อนๆรู้จักกันไหม ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้จักเนาะ แต่ด้วยความที่การเดินทางค่อนข้างจะยุ่งยากแล้วก็สลับซับซ้อน เราก็เลยต้องบินจากประเทศไทยมาลงที่อัมสเตอร์ดัมค่ะ หลังจากเราลงเครื่องแล้วเราก็นั่งรถไฟจากสนามบินมาที่อัมสเตอร์ดัมนะคะ เรามีเวลาที่นี่ 2 คืน 1 วันค่ะ เรามาถึงช่วงเย็น ก็เลยมีเวลาเดินเล่นช่วงเย็นนิดนึงอะค่ะ แล้วก็ขึ้นโรงแรมไปนอนพัก ส่วนเช้าวันรุ่งขึ้นเราก็เลยมีเวลา 1 วันในการเดินเที่ยวเมืองอัมสเตอร์ดัมค่ะ เดี๋ยวไปเที่ยวกับน้องฮอลลี่นะคะ
Hello. Right now we are in Amsterdam and we gonna take you guys go look around in the town. See, Holly, Holly. <laughs> Okay, go see it.
เราเดินเที่ยวกันนะคะ ไม่ได้ใช้บริการแท็กซี่หรือว่ารถรางเลยค่ะ เราใช้เดินเท้าเที่ยวตลอดวันเลยค่ะทุกคนอัมสเตอร์ดัมเป็นเมืองที่สวยมากๆเลยนะคะ ในวันที่เราไปถึงอากาศค่อนข้างเย็นแล้วก็มีฝนตกด้วยค่ะทุกคนเดินเที่ยวครึ่งเช้าเสร็จ เราก็กลับมาโรงแรมนอนพักค่ะ แล้วก็ครึ่งบ่ายเราก็จะออกไปเที่ยวกันต่อค่ะ ซึ่งโรงแรมที่เราพักก็อยู่ใกล้กับอัมสเตอร์ดัมเซ็นเตอร์เลยนะคะ รอบบ่ายหลังจากเราออกไปเดินเที่ยวอีกรอบก็ไปเจอร้านอาหารไทยนะคะ ก็เลยได้แวะชิมอาหารไทยด้วยค่ะ
They call Canal Tours Amsterdam.
รอบเย็นเราได้ซื้อทัวร์ ลงไป ล่องเรือเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆเมืองอัมสเตอร์ดัมด้วยค่ะ 2 วัน 1 คืน ที่เมืองอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ 1 วันเต็มๆกับการเดินเที่ยว แล้วก็เป็นการซื้อทัวร์ล่องเรือเที่ยวชม รอบๆเมืองด้วย ซึ่งอัมสเตอร์ดัมเป็นเมืองที่สวยงาม แล้วก็เป็นเมืองที่ pet friendly ด้วยค่ะทุกคน ก็หลังจากเราล่องเรือเสร็จ เราก็กลับที่พักนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะต้องออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าด้วยรถไฟค่ะ เพื่อที่จะไปลงเฟอร์รี่ข้ามไปยังประเทศอังกฤษต่อค่ะ วิวตรงหน้าต่างห้องพักที่โรงแรมนะคะ โรงแรมที่เราพักก็อยู่ติดกับสถานีรถไฟเลยค่ะ